ย้อนสัมภาษณ์หนุ่มกะลาพูดถึงภรรยาจูนเพ็ญชุลีสุดซึ้งผ่านรายการดังลั่นอยู่กันแบบเพื่อน ไม่จู้จี้จุกจิก ถือเป็นคู่รักคนดังในวงการบันเทิง ที่ได้ตัดสินใจร่วมใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมาอย่างยาวนาน สำหรับคู่ของนักร้องผู้แสนอบอุ่นอย่าง หนุ่มกะลาและภรรยาสาวจูนเพ็ญชุลี ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านฝ่ายชายเคยออกมาให้สัมภาษณ์ถึงภรรยาและจุดเริ่มต้นของความรักของทั้งสอง และช่วงเวลาที่ตกต่ำของทั้งคู่ผ่านรายการดังอย่างเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิง เมื่อช่วง1 ปีที่ผ่านมาซึ่งเป็นสัมภาษณ์ที่ซึ้งกินใจแฟนคลับเป็นอย่างมาก จุดเริ่มต้นความรักของทั้งคู่ โดยหนุ่มกะลาได้เล่าถึงครั้งแรกที่ทั้งคู่ได้เจอกันว่า ตนเองเจอกับภรรยาเมื่อตอนหมู่สี่ แต่ตนเองไม่ได้จีบภรรยาแต่ไปจีบพี่สาวของเธอ ซึ่งทางหนุ่มชื่นชอบพี่สาวของจูนเป็นอย่างมาก แต่ฝ่ายหญิงไม่ได้ชอบกลับและทุกครั้งที่มีการปิดเทอมทางภรรยามักจะกลับมาอยู่บ้านสวนของพี่สาว ที่สมุทรปราการ โดยหนุ่มเองก็เป็นคนสมุทรปราการเช่นกัน ทุกครั้งที่หนุ่มซ้อมวงโยธวาทิต ก็มักจะเห็นจูนนั่งอยู่ก็มีความรู้สึกว่าตนเองชอบจูน ซึ่งกว่าจะได้เบอร์เธอก็ต้องขอจากพี่สาวของจูน อีกทั้งได้เผยอีกว่า เขากับผมจะอยู่กันแบบเพื่อน เช่น ถ้าผมนั่งกับเขาแล้วมีผู้หญิงเดินผ่าน ผมสามารถพูดแซวผู้หญิงได้เหมือนเราอยู่กับเพื่อนจริงๆ เราคุยกันได้ทุกเรื่องจริงๆ ก็เลยรู้สึกว่าจุดนี้คงเป็นสาเหตุที่ทำให้อยู่กันนาน อยู่กันยาว เพราะว่าเราปรึกษากันแบบเพื่อน นิสัยเขาไม่จุกจิกไม่เช็คโทรศัพท์ไม่อะไรทั้งสิ้นเลยถามว่าโทรตามไหมคือเขาตามพักหนึ่ง แล้วเขาก็เริ่มตัดหางปล่อยวัดเขารู้ว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันกลับมาเอง ช่วงเวลาตกต่ำก็ไม่เคยหายไปไหน และเมื่อพิธีกรได้ถามว่าช่วงที่ตกต่ำภรรยาก็ไม่เคยไปไหน หนุ่มก็ได้ตอบคำถามนี้ว่า ครับ ผมว่าความเป็นผมในวันนี้ผมกลับมายืนได้อีกรอบการตัดสินใจหลายๆ อย่างเกิดจากคำปรึกษาของเขาการเลือกทางที่ถูกต้องว่าเราทำอะไรควรจะเลือกทางไหน ผมว่าส่วนสำคัญมากๆคือเกิดมาจากเขานี่แหละ แต่ว่ามันเคยมีคำพูดหนึ่งตอนช่วงที่ผมตกต่ำมากๆ ตอนนั้นไปซื้อบ้านใหม่กันแล้วยังไม่มีแอร์เพราะเพิ่งย้ายเข้าไปมันร้อนมาก ผมนอนอยู่ข้างเขาแล้วก็บอกเขาว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่เธอจะลำบาก หลังจากวันนั้นก็ดีขึ้นเรื่อยๆ